สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุน บัวบุษบง story นะคะ วันนี้เป็นเช้าของวันที่ 2 กันยายน 2564 นะคะ เป็นวันที่บัวบุษบงตื่นเต้นมากค่ะ เพราะจะต้องไปรับวัคซีนเข็มที่ 2 ค่ะทุกคน เตรียมตัวพร้อมแล้ว เราก็ออกเดินทางไปยังราชภัฏจังหวัดสุรินทร์กันเลยค่ะ ความจริงแล้วนะคะเพื่อนๆ ในวันนี้ไม่ใช่คิวที่จะต้องไปรับวัคซีนนะคะ จริงๆคือจะต้องรับวัคซีนในวันที่ 30 กันยายน 2564 ค่ะ แต่เมื่อ 2 วันที่แล้วนะคะ ก็ได้มีเจ้าหน้าที่โทรศัพท์ติดต่อประสานงานมาบอกว่าขอเลื่อนคิวการรับวัคซีนให้เร็วขึ้น เป็นวันที่ 2 กันยายน 2564 ค่ะ ก็ค่อนข้างรู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ เพราะว่าได้ยินจากหลายๆท่านที่ไปรับวัคซีนเข็มที่ 2 มานะคะ บางท่านบอกว่าไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆเลยทั้งเข็ม 1 เข็ม 2 แต่บางท่านก็บอกว่าเข็มที่ 1 ไม่เป็นไร แต่เข็มที่ 2 เป็นไข้นอนสมอยู่ 3-4 วัน และบางท่านก็บอกว่าแขนข้างที่ฉีดวัคซีนในเข็มที่ 2 นะยกไม่ขึ้นเลย เป็นเวลาประมาณ 1 อาทิตย์ค่ะ ก็เลยค่อนข้างจะกังวลเล็กน้อยค่ะ ในวันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมานะคะ ก็รีบอาบน้ำแล้วก็เข้านอนตั้งแต่หัวค่ำเพื่อจะได้พักผ่อนให้เต็มที่ค่ะ สำหรับวัคซีนเข็มแรกของบัวบุษบงนะคะ เป็น Astra Zeneca ค่ะ ก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะคะ ตามที่ได้เคยนำเสนอให้เพื่อนๆได้รับทราบมาแล้วค่ะ และการรับวัคซีนในเข็มที่ 2 นี้ เจ้าหน้าที่ก็ได้แจ้งให้ทราบทางโทรศัพท์แล้วนะคะว่าจะเป็น Astra Zeneca เช่นเดียวกับเข็มแรกค่ะ และแล้วเราก็เดินทางเข้ามาถึงสถาบันราชภัฏจังหวัดสุรินทร์แล้วนะคะ ราชภัฏจังหวัดสุรินทร์นี้ก็จะมีเป็น2ส่วนนะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นส่วนด้านหน้า เราจะต้องข้ามคลองชลประทานไปอีกเล็กน้อย ก็จะถึงอาคารที่เราจะต้องมารับวัคซีนเข็มที่2ค่ะ ซึ่งก็เป็นที่เดิมกับที่เราเคยมารับวัคซีนเข็มแรกแล้วนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราข้ามคลองส่งน้ำของชลประทานมาได้สักระยะหนึ่งนะคะ เราก็จะเห็นรถยนต์จอดอยู่ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ ก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมวันนี้มีรถยนต์จอดเยอะมาก เพราะว่าคราวที่แล้วที่มารับวัคซีนเข็มแรก แทบจะไม่มีรถยนต์จอดอยู่เลยค่ะ แล้วก็ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นก็คือ มีร้านค้าเยอะแยะมากมายค่ะ มาตั้งขายสินค้า โดยเฉพาะจะเป็นสินค้าประเภทอาหารค่ะ เพื่อให้บริการกับผู้ที่มารับการฉีดวัคซีนนะคะ และเมื่อเราเดินทางไปถึงจุดที่จะมารับวัคซีนนะคะ ก็ต้องไปผ่านกระบวนการคัดกรอง ให้เรียบร้อย แล้วก็กรอกเอกสารทุกอย่างตามที่เจ้าหน้าที่ส่งมอบให้นะคะ แล้วเราก็เข้ามานั่งรอที่จุดที่ทางเจ้าหน้าที่จัดไว้ให้ค่ะ ซึ่งที่จุดนี้มีผู้มารอรับบริการมากมายเลยนะคะ ก็แอบคิดในใจว่าแล้วเมื่อไหร่เราจะได้ฉีดกันเนาะวัคซีน แต่ปรากฏว่า ใช้เวลารอไม่นานนะคะ ไม่ถึง 20 นาที ก็ได้รับการขานชื่อให้เข้าไปภายในบริเวณอาคารแล้วค่ะ ซึ่งก่อนที่จะเข้าไป ภายในอาคารนะคะ เจ้าหน้าที่ก็มาตรวจความเรียบร้อยของเอกสารอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วพวกเราก็เข้าไปภายในอาคารกันนะคะ เมื่อเข้าไปภายในอาคาร ก็จะเห็นว่ามีประชาชนเข้ามานั่งรอในพื้นที่ตรงส่วนนี้มากมายเลยค่ะ เจ้าหน้าที่ก็จัดเป็นแถวแถวนะคะ ให้พวกเราได้นั่งรอกัน ตรงจุดนี้ก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ ประมาณไม่เกิน 10 นาที เราก็ผ่านกระบวนการขั้นตอนของการบันทึกข้อมูลลงคอมพิวเตอร์ แล้วเราก็ได้เข้ารับการฉีดวัคซีน ซึ่งก็ใช้เวลารอไม่นานเหมือนกันนะคะ หลังจากที่ฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้ว ก็เข้ามานั่งพักสังเกตอาการ เป็นเวลา 30 นาทีเหมือนเช่นเคยค่ะ ซึ่งในขั้นตอนนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่ ให้คำแนะนำกับผู้ที่มานั่งรอสังเกตอาการเป็นระยะระยะนะคะ ขอบอกเลยนะคะว่าการรับวัคซีนเข็มที่ 2 นี้นะคะ ไม่รู้สึกเจ็บเลยนะคะตอนที่ฉีดค่ะ หลังจากนั่งสังเกตอาการครบระยะเวลา 30 นาทีแล้ว เจ้าหน้าที่ก็จะให้เรานำเอกสารไปยื่นที่จุดสุดท้ายค่ะ แล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านได้นะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านนะคะ ที่ให้การบริการเป็นอย่างดีค่ะ แล้วเราก็เดินออกมาด้านนอกนะคะ ก็มาเดินดูร้านค้าต่างๆ แล้วก็มารอรถที่จะมารับเรากลับบ้านค่ะ ที่บริเวณสวนพุทธธรรม ซึ่งมีต้นไม้ใหญ่ค่อนข้างเยอะมากและดูร่มรื่นนะคะ คราวที่แล้วตื่นเต้นเลยไม่ได้สังเกตว่ามี สวนพุทธธรรมอยู่บริเวณนี้ด้วยค่ะ หลังการรับวัคซีนไปแล้วนะคะ ถ้ามีเอฟเฟกต์ใดๆเกิดขึ้นก็จะได้นำมาเรียนให้พี่ๆน้องๆได้รับทราบในโอกาสต่อไปนะคะ ขอขอบคุณทุกๆการสนับสนุนทุกๆกำลังใจที่ท่านได้มอบให้กับบัวบุษบง story นะคะ หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบัวบุษบง story ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ